บัดนี้วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นครั้งที่ แปดสิบห้า ที่ข้าพเจ้า นายภัครรัตน์ เกศพัฒาภานัท ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อ และอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด บทที่หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักกวาเรสุ อัตตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุสักขโมคคัง สักเคกาเมจะรูเปเคดิสิขรตเตจันตลิเควิมาเน ทีเปรัตเทจะคาเมตลุวนาคหาเนเคหวัตถุมหิเขเต ภุมมาจายันตุเทวาชาลทระวิสเมยขคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวะจนังสาทเวเมสุนันตุ ธัมมสวนากาโลอายัมปทันตา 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 บทที่สอง บทบูชาพระรัตนตรัย อิมินาสการเรนะพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะสังฆังอภิปูชยามะ บทที่สาม บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนัมมามิ บทที่สี่ บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้า บทสวดไตรสรณไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หกบทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ดบทสวดมหาสมัยสูตร เอบัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกัปปิเลวัตุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสติปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสเปเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาหุนติภควันตังทัตนายภิกขุสังคัญจะ อัตโคจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวนังเอตตะโหสิอายังโคภควาสเกสุวิหารติกัปปิลวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตติงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิตเปเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปริตาหุนติภควันตังรัตนายภิกขุสังคัญจะยันนุนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกมยมะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาสยามาติ อัตโคตาเทวตาสยทัพปินามภลวาปุริโสสัมมัญจิตังวาพหังปัสสารยาสาริตังวาพหังสัมมิจยเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุ อันตรหิตาภควโตปุระโตปัตุระหังสุอัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังดิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสัมมโยปวารสามิงเทวกายาสมาคตาอาคตมะอิมังธรรมสัมมยังทักกิตาเยวะอปราชิตะสังคันติอัตโกอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตัตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมะกังสุสารถีวเนตหิเหตวะอินทริยานิราคันติปริตาติ อัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวะคีลังเชตวะปะลีคังอินทคีลังโอหะจะมะเมชาเตจรันติสุทธาวิมาลาจักขุมัตตาสุทันตาสุสุนาคาติ อัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสนังคตาเสนาเตขมิสันติอปายภูมิงปหายมนุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัตโคภควติภิกขุอามันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปริตาโหนติตถาคตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุอาติตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปริตาอเหสุอเสยธาปิมหังเอตระหิ เยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปริตาภวิสันติเตยถาปิมหังเอตระหิอจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทติสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาตาสาธุกังมนสิกโรธาปาสิสามิติเอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจโสสุง เอตภควะเอตทะโวจา สิโลกมนุกัสสามิยตภูมาตลสิตาเยสิตาคิริขปนังมหิตตาสมหิตาพุทธุสิหาวาสัลลีนาโลมหันสาปิสัมปุโนโอทาตมนัสสาสุทธาวิปัสสนมนาวิลา เยโยปัญจสติยตวาวเนกปริวัตถเวตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายะอภิกันตาเตวิชานาตปิกโวเตจะอัตตปมะคโรสุตวาพุทธสาสาสนังเตสัมปตุรุญาณังอมนุสานาทัสนังอเปเกสตมัตตคุงสหสังอัฏฐสตริงสตังเอเกสหสานังอมนุสานามัตสุงอเปเกนันตมัตตคุงทิสาสัพพาปุตตะอหุงตัญจสัพพังอภิญญายะววกิตวานาจกุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาเนระเตเทวกายะอภิกันตาเตวิชานาตภิกขโวเยวหังกิติสามิคิราหิอนุปุปโสสัตตสาสายวยาคากุมมาภุมมากปริวัตถวามอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานะอภิกามุงภิกขุนังสะมิติงวนังจะสหัสสาเหมวตายาคานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานะอภิกามุงภิกขุนังสะมิติงวนัง สาตาคีลาติสหสายาคานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานะอภิกามุงภิกขุนังสะมิติงวนังอิเจเตโสรสะสหสายาคานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานะอภิกามุงภิกขุนังสะมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายาคานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานะอภิกามุงภิกขุนังสะมิติงวนัง กุมพิโรราชาคหิโกเวปุรสะนิเวสนังปิโยนังสตะสาสังยัคขานังปยิรุปาสติ กุมพิโรราชาคหิโกโสภคาสมิติงวนังปุริมันจติสังราชาทัตตระโทปัสสาสติคันทัพพานังอาธิปติมหาราชาจสติโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินนามามหปลายติมันโตจุติมันโต วันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสะมติงวนังทักขินันจติสังราชาวิรุณโหตปสาสติกุมพันธานังอาธิปติ มหาราชาจสัตติโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินนามามาปาลายติมันโตชุติมันโต วันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสะมติงวนังปัจฉิมันจติสังราชาวิรุณภโควิรูปโคปัสสาสตินาคานังอาธิปติมหาราชาจสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินนามามาปาลายติมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสะมิติงวนัง อุตรันจติสังราชากุเวโรตัปปสาสติยาคานังอาธิปติมหาราชาจสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินนามามาปลายติมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสะมิติงวนังปุริมาดิสังทัตตระโททักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปโค กุเวโรอุตรังดิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรดิสาทัตนามานาอัทังสุวันนิกาปริวัตเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัจนิกาสทามายากูเตนตุเวเตนตุวิภูจะวิภูโตสหะจันตโนกามาเสโทจากกินโนคันตุนิคันตุจะปนาโตอุปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตเสโนจะคันทัพโพนะโลราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโคเจวาติมพโรสุริยวาจสาเอเตจันเจจราชาโนคันทัพพาสหราชุภิโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอาทาคูนาปสานาคาเวสาลาสาตจกากัมพลสตราอาคูปายากาสายาติภิยามุนาตตรัทธาจะอาคูนาคายสัสสิโน เอราวันโนมหานาโคโสปะกาสมติงวนังเยชนาคราเชสหสหรันติทิพาทิชาปคิวิสุตจักขุเวหายสาเตวนมัจจปัตตามจิตราสุปันนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคราชานมาสิสุปันนโตเคมมากาสิพุทโธสนหาหิวาจาหิอุปวหยันตานาคาสุปันนาสรมกังสุพุทธังชิตาวาจิรหัตเทนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาปิสมะอสุราธานวเคสะอสุราธานเวคสาเวปาจิตติสุจิตติจะปะหาราโทนโมจิสหะสตัญจะปริปุตตานังสเพเวโรจนามกาสไนเตวะปริงเส้นนังราหุพัทธมุปาคมุง สมยุทานิพัทธันเตภิกขุนังสมติงวนัง อาโปจะเทวปทวีจเตโชวาโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวสโมโสโมจะยสัสสะสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสธากายาสัพเพนนัตตะวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานะอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวนตุจะเทวาสาลีจะอาสมาจตุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปรากิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปรากิตานักขตานิปรากิตวะอาคูมันทวะลาหกาวสุนังวสโวเสโทสโกภะคะปรินทโทตัสเสเตทัสสากายาสัพเพนนัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตสัสสิโนโมทมานะอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อาทาคูสาภูเทวาชลมาคิสิกขาริวะอริตกาจโรชาจะอุมมาปพานิปาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะเนชกามสุเรยะรุจิราอาคูอาคูวสวรรเนสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนนัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสัมมิติงวนัง สมานามหาสมานามนุสามนุสุตมาขิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาทาคุหารโยเทวาเยจโลหิตวาสิโนปรากามหาปรากาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนนัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสัมมิติงวนัง สุกากรุมหะอรุณาอาคูเวคานาสา สหโอทาตะไคหาปาโมฆะอาคูเทวาวิจักขณาสทามัตตาหารคชามิสกาจะยสัสสิโนทนยังอาคาปะชโนโยติสะอภิวาสติทาเสเตทัสทากายาสัพเพนนัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสัมมิติงวนัง เคมิยาตุตายามากัตตกายาสสิโน กัตถกาจะยาสสิโนสัมพิตกาลามเสธาโชตินามาจะอาสวานิมรติโนอาคูอาทาคูปรนิมิตาทาเสเตทัสทากายาสัพเพนนัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสัมมติงวนัง สัทเทเตเทวนิกายาสัพเพนนัตตวันนิโนนามันวะเอนะอาคันจุงเยจันเจสติสาสหะปาวุธาชาติมัคคีรังโอคาตินมนาสวัง ทักเคโมคตรังนาคังจันนังวะอติตาติตังสุปมาปรมัตโตจัปปุตตาอิทิมัตโตสหะสนังกุมารโรติโสจะโสปะคัสสะมติงวนังสหสพรหมโลกานังมหาพรหมาปิติตติอุปปันโนยุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโส ทาเสทะอิตราอาคูปัจเจกวัสวัติโนเตสัญจะมัจโตอาคาหารโตปริวาริโต เตจะสเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรหมเกมรเสนะอภิกามิปัสสะกนาสมันทิยังเอถะคณทะพนทะราเคนะพันธมุทโวสมันตาปริวาริธมาโวมุจิตาโคจินังอิติตัทธมหาเสโนกนะหเสนังอเปสยิปานินาตรมหัจจะสรังกตวานาเพระวังยะธาปวุสโกเมโคธนะยันโตสวิชุโก ตถาโสปตถาวติสังกุโตอาสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายะววกิตวานาจักขุมาตตุอมันตยิสทาสาวเกสสเนระเตมรเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอัตตปมะคลุงสุตวาพุทธสาสาสนังวิตราคีปกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุงสเพวิชิตสังคามาปยาติตายสัสสิโนโมทันติสาภูเตหิสาวกาเตชเนสุตตามเต